ดีใจภูมิใจ happy ฮะรู้งี้ห้าหกปีนะถ้ามีทุนมีรถมีของนะก็ออกมาขายของแล้วไม่ต้องนั่งกัดนั่งเถียงกับพวกมึงกูจะได้ไม่ต้องป่วยไม่เครียดฮอร์โมนอะดรีนาลีนกูจะสูบฉีด เงินผ่านมือได้เงินทุกวันก็ต้องไม่ต้องสร้างเซลล์ร้ายออกมาจากร่างกายมีเซลล์ดี happy ได้เงินเงินผ่านมือทุกวันเพราะเสียงเหี้ยๆพวกมึงเนี่ยบั่นทอนดวงจิตดวงใจน้อยๆกับกูไอ้แมงดาเหี้ยเจ๊เหี้ยแล้วก็ไม่ได้มาช่วยอุดหนุนด้วยนะแล้วก็ไม่ได้มาเลี้ยงกูใช้กูด้วยนะ แต่เสือกหัวเราะกันคิกเคียกคิกเคียก ฮะลูกไอ้แมงดาลูกไอ้เจ๊เหี้ยฮะ มาแกล้งกูดวงใจดวงจิตน้อยๆกูเนี่ย ฮะ ค่าที่ก็แพงนี่อีหมวยอีหมวยบอกหน้าที่เก็บเงินให้เขาบอกพี่สาวมันได้ผัวรวยได้ผัวแมงดาหรือได้ผัวไอ้ตัวเหี้ยตัวไหนกูก็ไม่รู้จะถามเมื่อกี้ถามผัวเป็นแมงดาแล้วแบบผัวพี่สาวหรือตำรวจหรือว่าไอ้เจ๊ก ไม่ไม่ตอบ มาเช่าหน้าดินเขาอยู่เหมือนกันมาช้อนที่เปิดตลาดไอ้เหี้ย แค่นี้นะคะขายดิบขายดีแหกหีกลับบ้านเลยค่ะ